สวัสดีครับ หายไปนานเลยเกมนี้ไม่ได้ทิ้งนะ เนี่ยดูเงินมุมขวาบนเห็นไหมนะ เกมนี้ไม่ได้ทิ้งยังเล่นอยู่ แต่ อืมแต่มัน มีแต่รถเก่าๆอ่ะ อันนี้ก็ยังแต่งแต่งไม่สุดเลย เนี่ยขาดพวกเนี้ย เก็บยากกับบูปินเนี่ย เก็บทุกวันทุกวัน ดูแต่ละชิ้นดิโอ้โห มีถึงขั้นสีดำอ่ะไม่ยากได้ไง ตอนนี้กำลังสะสมอยู่จะซื้อรถคันนี้ โอ้ยเจ็บคอ เออ จะซื้อคันนี้เลย ดูก่อน คัน น่าจะแพงที่สุดในเกมแล้วมั้งสำหรับเงินนะนี่คันนี้ คาเมโลปีสองพันสิบสอง คันนี้แหละจะซื้อ เพราะมันแพงที่สุดแล้วเกือบแรงที่สุดแล้วมั้ง หรือเปล่า หรือเจ้า นี่ก็น่าสนใจนะ แล้วชาร์เจอร์ก็สวย เดี๋ยวแป๊บนึง บี เอ็ม ดูเครื่องก่อน เครื่องรอบ แปดพัน เอง เฮ้ย จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง ก็น่าสน ใช่ สกาไล จี ที ยี่สิบห้า เดี๋ยวดอชาร์เจอร์ดีมันรอบเยอะกว่า คันนี้มีเทอร์โบไม่เอา อืม ดอชาร์เจอร์ก็ดีนะ ใช่ ดีดี รอบน้อยเป็นไร คันนี้แหละคันต่อไปที่จะแต่งแต่เราไอ้คันหลักแต่งก่อน เพราะว่าแข่งรายการหลักไงปัญหา ไม่ตามสักที ขาสี สีส้ม สีส้มเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบห้า มีสิบเอ็ด โอเค ครับเลย ไม่ได้ทิ้งนะเกมนี้ยังเล่นเรื่อยๆอยู่ มันฟาร์มยาก สามแปด ถูกอันไหมอ๋อไม่ใช่ เอ้าผิดอัน อือฮึ เฮ้ย อย่าค้าง ขอร้อง อืม ใจเย็นนะครับ อย่าค้าง ขอร้องเลย เอ้ย ไม่ครบอีก ขาดสามอัน โห มันไม่ง่ายนะ สามอันเนี่ย <coughs> ใช้ก็เยอะ ค่อยๆมา <coughs> โอ้ย เจ็บคอเว้ย สีนี้มั้ง กดผิดอันแล้วจบเลย ไม่รู้จะครบเปล่า โอ้ สีแดง แล้วปวดหัวเลย ต้องใช้แล้ว กลัวจะไม่พอดิ มันต้องเอาคันนี้ตันก่อนอะเพราะมันจะแข่งหลัดไง เอาแข่งพวกไอ้ทัวร์นาเมนต์ไอ้ไม่เกินความแรงของเครื่องอะ พันห้าแรงม้า ไม่พอ ใช่ ไม่พอ ไม่พอ ดูแล้วไม่พอแน่ ดูดิ ใช้โคตรเยอะเลย ใครจะฟาร์มได้ ถ้าไม่ซื้อเพิ่ม <coughs> อื้อหือ อย่างน้อยเลย อู้ได้กี่อัน สิบหกอัน ขาดสี่ด้วย ก็เซ็งเลย อันนี้มี เดี๋ยวทำไว้นั่นดีกว่า ดูก่อนมันใช้อะไรดิ เออ ต้องไปดูร้านค้า มันมีบอกทุกอย่าง เซตมันอะ อืม เดี๋ยวได้เซตไอ้เข้าไป อันนี้ อันนี้ดี ของเท่าไหร่ หนึ่งสองสาม ดูดิ ราคาแพงๆเนี่ย ดีแค่ไหนเซตมันอะ อันนี้ก็ดี ดีเลยแหละ อย่างอื่นช่างมัน ใช่ ทั้งดีทั้งเซตเลย ตาอะไร โอเค เดี๋ยวมาหาดูก่อน ม็อบ เออ โอ้โห สี่พันเลยเหรอ โอ้โห ซื้อดีไหมเนี่ย อ่ะ มา โอ้โห หายไปกับตาเลยสี่พัน กล้าซื้อเนาะ เปล่าครับของไหม ทำเซ็ต เซ็ตหนึ่งแพงนะ แต่ละชิ้นเนี่ย ท่อ แล้วก็ โคตรแพงเลย โอเค ครับเลย อ่า ชิ้นนี้แหละจะเอามาใส่ ได้มาแล้ว ใส่รถใหม่ ค่อยสะสม เออ โอ้ย ของเยอะยังไม่ขายเลย อืม อ้าว หายไปไหน นี่นี่นี่ ชิ้น ชิ้นนี้ นี่ เอ ห้าหก นี่ก็ดีนะ แต่มัน นั่นไปหน่อย เดี๋ยวไปดูราคาก่อน ดูราคาเทอร์โบไม่มีอะไรหรอก เออ นี่ดีกว่า แล้วคาร์บ คาร์บดีกว่า ใช่ ของคาร์บดีกว่า ไปคาร์บใบดีกว่า เผื่อฟุกได้ มันมีย่อยด้วย จำได้ เออ อันไหนไม่เอา อันนี้ไม่เอา แล้วก็ อันนี้ ซื้อมาแล้วกัน เราจะย่อย วันนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอก มาลงอันนี้แหละ เราจะมาย่อย เออ เคส เคสม่วง ไม่น่าแพงมั้ง โอ้ พันสองเลยเหรอ เหมือนกันไหม อ่ะ ลองลองลอง เพราะเราอยากได้ใบวิสาทมา แพงนะชิ้นเนี้ย แพงไส้แตกเลย ลบ ลบไปด้วย ทำลายหลักฐานก่อน โอ้ย เสียงเบา อืม ม็อบ อันไหนไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้แน่นอน เราไม่ใช้เซตนี้ อ้าว ไม่ได้เหรอ อืมฮึ อ้าว ก็ใส่ถูกกันนี่ ทำไมหรือว่าใส่นี้ ก็ไม่ได้ เอ๊ะ ต้องเหมือนกันเหรอ อ๋อถึงไม่ต้องเหมือนกันเหรอ โอ้โคตรเซ็งเลย ไม่เป็นไร ช่างมัน ดูเคสสิ น่าเปิดว่ะ โอ้นี่เกลือ เปิดมาถ้าได้พวกนี้มีร้องอ่ะ อันนี้น่าจะดีมั้ง หลอดไฟ อันนี้ดี เอ้ย ดูหลอดไฟดีกว่า ราคาเท่าไหร่ ไม่ได้ไปไหนละ ไม่ต้องห่วง หลอดไฟ ม็อบ น่าจะอยู่ในม็อบมั้ง เดี๋ยวนะ อ้าว โหลดช้าอีกแล้ว เน็ตไม่ดีเหรอหรืออะไร เน็ตก็ดีนี่ อ๋อ เน็ตหลุด โอ้ เซ็งเลย แต่เพิ่งหลุด เอ้ย โอ้โห เซ็งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน เอาละ มาแล้ว ไปดูใหม่สิ อืม รถเหรอ อันนี้ไม่เอา อันนี้ตามแต่ไม่ได้ซื้อ ใช่ น่าจะอันนี้แหละ โอ้ ถูกว่ะ ถูก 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 ก็ถูกเลย ไม่คุ้ม แต่เนี้ยเคยเปิดได้แล้วมาขาย ก็มีหมื่นสามเท่าที่เห็นแหละ ตรงช่วงนั้นมาขายหมื่นสองมั้ง ไม่ขายเลยไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเราดูก่อน ดู ราคากล่องทองมีบอกไหม ไม่บอกก็ขายคืนอ่ะ ไม่ได้ใช้ไง กล่องเงิน โห นี่แพง ไม่รู้หาจากไหนด้วย ขายคืนฮะ กล่อง ไม่ได้ใช้งาน เปิดไปก็เสียดาย แล้วก็ อือฮึ ชิปเป้ชิปเป้ลงนานแล้วนะ ขอหน่อยแล้วกัน สักตาหนึ่ง พอแล้ว เอาคันไหนก็ได้เอามา โอเค เบิร์นเครื่องรอเลย เบิร์นสุดไม่ได้เครื่องมันร้อน อืม นี่แหละความเร็วปัจจุบัน ไม่ได้เปิด control mode นะ อันนี้เปิด control mode จะช้ากว่านี้ อือถือว่าช้านะ ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์เองเปลี่ยนเกียร์เองจะไวกว่า อือฮึ อ่ะ ลองคันเก่งๆหน่อย น่าเก่งเลยแหละ โอ้ ไม่เก่งเว้ย ไม่เก่ง ผมจะปรับให้ โหมดเกียร์ก็มี เดี๋ยวมันจะปรับให้เองอ่ะแหละ ถ้าคู่ต่อสู้มันเลือกโหมดเกียร์มาแข่ง มาแข่งอ่ะ อันนี้โหมดออโต้อยู่ เปลี่ยนเกียร์เองไวกว่า จริงๆอ่ะ คันนี้ สองจุดสอง เลยเหรอ สถิติเก่า หืม โอเค มาตาท้ายแล้ว คันนี้มั้ง สีสวยมีเปิดป้ายทะเบียนด้วยนี่ โอ้ยนึกว่าจะแรง อ่ะ ไม่ต้องเบิร์นหรอก เสียเวลา มาเถอะ อืม รอก่อน อ่ะ คลายออกแล้ว อะไรคลายออกเนาะ เคสก็ไม่อยากเสี่ยงหรอก มันไม่คุ้ม แต่ถ้าได้เงินล้านอะคุ้ม ไอ้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอะ มันได้ยากไง ดูที่ขายอะไรออก อืม โอเค แล้วเสียงเปิดดี ก็อยากได้เซ็ต มาเปิดสักหน่อยแล้วกัน มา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  ออกมา ไหนเอ่ย ไม่ได้ขายดิ มา ซื้อมาแล้วเปิดเลย เปิดแล้วก็ปิด อ๋อมีของมาใหม่ด้วย รับหมด เงินหาใหม่ ดูสิ ได้อะไร Open สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ไหม เออ คุ้มหน่อย ดูก่อน โทโบมันกากอะ เออ นี้ โอ้ อันดีก็มี อันดีมี ใช่ อันดีมีอยู่ แต่อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี เนี่ย ถ้าเป็นเทอร์โบคู่เนี้ยดี จะได้คู่เนี้ย เนี่ยคู่นี้ อันนี้ก็ดี อะไรก็ได้ในเนี้ย ล้อ ล้อดีกับล้อห่วยด้วย ล้อสิบสี่ อันนี้ดีกว่า ล้อสิบสี่ดีกว่า สี่สิบสี่มันเท่ดี ซ้ำเยอะไหม ไม่เยอะ เยอะเทอร์โบกับล้อ ใช่ ถ้าได้เห็น กะ นี่เลย Intact Boost เนี่ย กับ Intake File ดูก่อนดิ เพิ่มรอบ นี้เทอร์โบเหรอ เทอร์โบโบนัส เพิ่มรอบดีนะ รถแรงขึ้น แต่จะออกตัวช้านิดนึง อืม เปิดเลย หนึ่ง สอง สาม เทอร์โบข้างหนึ่งดีมาก โอเค <coughs> เก็บไว้ คุ้มไหม คุ้ม มันชิ้นหนึ่งก็แพงกว่าทำอ่ะ ไอ้ใบนั้นก็สามพันกว่าแล้ว เปิดได้ก็ถือว่าฟุกแหละ ลองไอ้ครับ เซตเดียวกันสิ ต้องเซตเดียวกันใช่ไหม สรุป ใช่ป่ะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่มีกล่อง โทษที เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ครับ คีย์เคสเหรอ สิบสองกล่อง ได้กล่องทองแน่เลย สิบสองกล่องครับเนี่ย เปิดเอาดีกว่า ไป เจอกัน part หน้าเลย ไม่มีอะไรทำแล้วเกมนี้ แต่ก็ยังฟาร์มเรื่อยๆอยู่ไม่ต้องห่วง รอคันนี้ตันก่อนถึงจะซื้อรถคันใหม่ ไม่รอชาร์เจอร์ก็คันสอง สองล้านหกกันแหละ และอีกอย่างหนึ่ง จะเก็บเงินซื้อ ซื้อเครื่องนี้ด้วย Engine เอ่อ Viper มั้ง ดี Viper นี่ สิบสองล้าน จะซื้อคันนี้ เอยจะซื้อเครื่องนี้ จะซื้อไว้ มาครับ เครื่อง เอ่อ แป๊บนึงนะ เครื่อง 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 มันมันต้องใช้ไอ้เครื่อง เครื่องนี้นี่ เนี่ยมาครับใส่กับไอ้บูปินอันนี้ ก็จะได้เครื่องไอ้ หนึ่งหมื่นต่อรอบมา เนี่ยแหละรอซื้ออยู่สิบสองล้าน ไปเจอกัน part หน้าเลย ลาจริงแล้ว bye